โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Chimeraland นะ ยืนข้างโทเทมขนาดนี้เนี่ยคง แทบจะไม่ต้องพูดเลยมั้งว่าจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับโทเทมนะครับ ใน อี พี ก่อนๆเนี่ยได้แนะนำถึงวิธีการหาในส่วนของอาวุธเริ่มต้นแล้วใช่ไหมในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องชุดเบื้องต้นกันบ้างนะครับ แล้วในส่วนของพวกการซ่อมอุปกรณ์อะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปพูดกันใน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะอัดช่วงตีห้านะครับก่อนไปทำงานนะฮะ โอเคนะครับโทเทมนี้เนี่ยจะเป็นโทเทมรูป หัวกวางนะฮะ นี่เลยเห็นไหมโทเทมนี้เนี่ยจะ drop พวก ชุดสีเขียวต่างๆนะฮะที่เราใช้กันเนาะ นี่ฮะสำหรับคนที่ยังไม่มีใช้นะครับ ก็สามารถตามหาโทเทมสีเขียวพวกนี้เนี่ยแล้วก็ไล่หาเอาได้นะครับเนาะแล้วก็มีโอกาส drop พวก นี่เลยฮะพวกอุปกรณ์ที่เป็นอาวุธนิดหน่อยนะนิดหน่อยนี่คือ drop จาก พวกสัตว์ที่เราตีมากกว่านะครับ มาเดี๋ยวเราลองตีให้ดูกันฮะส่วนมากจะเป็น monster ประเภทไหนฮะประมาณนี้ครับ โอ้ยเต็มหน้าเลยตกใจหมด มันให้ค่าประมาณสอง wave นะครับไม่ได้ยากอะไรเนาะแต่ก็จะมีพวกโทเทมระดับพิเศษนะครับที่เรา จะได้ค่ามากกว่านี้หรือว่า monster จะเก่งกว่านี้นะครับ อันนี้ก็จิบๆเนาะ นี้เราก็ไล่ ตีหมาไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ไม่ยากนะพอเราเล่นจบปุ๊บนะครับเราก็จะได้ของสีเขียวเนี่ยมาใช้กันฟรีๆสบายๆฮะ รวดเร็วนะครับแล้วก็บวก damage ให้เราเนี่ยเยอะเลยนะตอนนี้เนี่ยพี่ใส่ของเขียวอยู่นะครับ damage ก็กินไป หกพัน แล้วนะ ไม่รู้ว่าใครช่วงเลเวล นิดๆเนี่ยนะครับเลเวลก็ไอพลังขนาดไหนเนาะแต่พี่ก็ได้ประมาณนี้เองนะฮะ รู้สึกว่าคุยเนี่ยจะแรงกว่าหน้าไม้นะนี่ขนาดหน้าไม้เป็นหน้าไม้ไฟฟ้านะ ดูดูดูเวลาที่มันทำ damage กับเวลาที่หน้าไม้ทำ damage นะโอ้โหเหมือนคุยแรงกว่าจริงๆนะอันนี้สามร้อยนะแต่หน้าไม้เนี่ยเข้าประมาณร้อยห้าสิบป่ะ ดาบเข้าเก้าร้อยเลยนะบางที อู้แล้วก็ตายฮะแล้วก็แล่เนื้อสามารถแล่เนื้อได้ด้วยนะ มา เปิดไหมฮะ ป้าก็จะได้ของสีเขียวมานะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับ โทเทมหัวกวางอันนี้นะครับใครที่ตามหาชุดเขียวแล้วแบบโอ๊ยตีมอนแล้วมัน drop ยากเหลือเกินนะลองหาโทเทมแบบนี้มา แล้วก็ลองมาฟาร์มดูนะครับเนาะไม่ยากนะครับแล้วก็หาไม่ยากด้วยมันโทเทมพวกนี้มันหาง่ายนะฮะ โอเคนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับวันนี้ก็น่าจะขอตัวลากันแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ฮะ